พี่เคยเห็นผู้หญิงคนนี้ไหม พอดีเต้ยมาตามหาแม่ให้ลูกสาวเขาจะตามหาแม่นะครับผม
เหมือนเคยเห็นไหม เดี๋ยวนะขออนุญาต
อ๋อแล้วคนนี้
อ้าวใช่ที่ขายผักไง
ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
พูดไม่ทันขาดคำ ก็มีคนที่เราต้องการปรากฏมาจนได้ เหมือนฟ้าได้ยินเสียงคำร้องขอของอีเต้ยเลยนะครับ
แกอยู่แถวนี้
นานมากเลยอะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาผอมแล้วนะ
เออ
เดี๋ยวนี้งั้นแสดงว่าปัจจุบันนี้ก็ยังเจอเขาอยู่
ก็ยังเห็นอยู่ลูกบางทีตอนเช้าอะค่ะ
เป็นบางวัน
อ่า
ตอนเช้าอะ
งั้นแสดงว่าเขาอยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ
เขาอยู่แถวนี้ค่ะ
เนี่ยค่ะนั่งขายผักอยู่อ่ะแล้วเอาโทรศัพท์มาไว้อีก
ถูกต้อง
เดี๋ยวเขาก็กลับ
จริงๆบางทีบางวันนางมานั่งมาขายเนี่ยแถวเนี้ยค่ะ
ครับ เออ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 
เนี่ยริมถนนแถวเนี้ย
ไม่บางทีก็จะไปอยู่ตรง
ตรง เขามาช่วงไหนอะครับ
ป้ายรถเมล์
ไปรถเมล์เหรอ
บางทีก็เช้าเนาะ
เช้าเลยนะ
บางทีก็เช้าบางทีก็เย็น
เช้าเลยเหรอ รู้ไหมว่าเขามาจากไหน บ้านเขาอะ
ไม่รู้
คนแถวนี้มีแต่คนคุ้นกันทั้งนั้นเลยอะ
ใช่
แต่มาชัวร์ที่พวกพี่นี่แหละ
ต้อง
อ่า
ชัวร์
มาตอนเช้าเช้าลูก
เหรอ
ตอนเช้าเขาจะมานั่งบางทีก็เย็นนะบางทีก็เย็น
แล้วเผื่อจะเจอ
ไม่ทุกวันค่ะไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
ไม่ทุกวัน
จะเจอเขาจะนั่งตอนเช้าเลยนะ
เก็บผักมา
แถวนี้มีบ้านเช่าไหม
แกไม่ได้เช่าบ้านแน่นอน
พอมีคนยืนยันได้ แต่ก็ยังบอกพิกัดชัวร์ๆไม่ได้ ด้วยตัวของแม่มาลีเองก็อยู่ไม่เป็นหลักเป็นแหล่ง ตอนนี้เหมือนเราก้าวไปได้ทีละครึ่งก้าว ขยับไปข้างหน้าได้ทีละนิด แต่ก็เอาเถอะครับ ดีกว่าความหวังไม่ขยับเลย อีเต้ยเดินต่ออีกนิดถามต่ออีกหน่อย จึงได้เบาะแสจากคุณป้าท่านนี้ครับ
เห็นเคยเห็น
ชัดเจนเลยใช่ไหม
ใช่
ลูกสาวเขาจะตามหานะครับผมใช
เหรอ เอ่อเดี๋ยวมาจะบอกแกจะชอบนั่งขายอยู่
เหรอแม่รู้ไหมเขามาจากที่ไหนไปขายไอ้บ้านเขาอยู่ไหนอะไรเงี้ย
ไม่รู้แต่เขาอยู่แถววัดหนองผักชี
หนองผักชี
นั่นแหละ
อ๋อ
แกจะนอนแถววัด
วัดหนองผักชีเลยเหรอครับผม
ไม่รู้แกเดี๋ยวนี้แกจะย้ายไปไหนบ้างตอนนั้นแกนอนอยู่แถวนั้น
อ๋อแม่ อืมได้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
แต่ธรรมดาแกจะมาขายผักหรอก
อ๋อ
แกหายไปนานแล้วนะเป็นเดือน
นานแล้วเป็นเดือนเลยเหรอ
นานๆแกจะมา
จากหน้าตลาดสะพานใหม่เราได้เบาะแสเพิ่มแล้วครับ ความหวังอยู่ที่วัดหนองผักชี ข้อมูลคือเป็นที่พักนอนของคุณแม่มาลี วงเล็บไว้นะครับว่า แกไม่มาขายผักนานแรมเดือนแล้วล่ะ ทีมงานบึ่งไปหาคำตอบต่อที่วัดหนองผักชีครับ นาทีนี้ได้แต่ภาวนาว่าแม่มาลีอย่าเพิ่งย้ายไปไหนนะครับ ถึงวัดหนองผักชี อีเต้ยตรงดิ่งไปถามเจ้าอาวาสทันที เราจึงได้คำตอบจากท่านแบบนี้ครับ
อืม ถ้าคนนี้เมื่อก่อนเขา
ที่เขาเดินกระเพกกระเพกเขาจะขายผักอะไรเงี้ยอยู่แถวเนี้ยครับ
เท้าเขามีแผลเนี่ย
อา
เท้ามีแผลเนี่ย
จจะนะครับผม
แต่ตอนนี้เขาไม่ทราบไปอยู่ไหนแล้วนะ
อ้าวเหรอครับ
อืม เพราะว่าตอนแรกเขาก็มานอนเลยมานอนบริเวณในวัดนี่แหละ
อืม
มาในวัดแล้วก็บางทีเขาก็ออกไปนอนในกับ คนที่เขารู้จักอยู่ตรงข้างเนี่ยโยมลองดูตรงข้างรั้วเนี่ย
อ๋อ
ภารกิจแห่งความหวังตอนนี้เหมือนอีเต้ยวิ่งตามคำตอบวิ่งหนียังไงอย่างนั้นเลยนะครับแม้ว่าจะมายืนตรงจุดที่ถูกชี้พิกัดมาด้วยความหวังเต็มเปี่ยม แต่ก็ยังไม่วายเคว้งอยู่ดี แต่เราก็ยังไม่ท้อนะครับไปให้สุดแล้วไปหยุดที่ทางตันถ้ามันจะตันจริงๆอะนะ ก็ต้องทำใจอะครับ เรามาถามคุณลุงท่านนี้ต่อครับบ้านแกอยู่หลังวัดพอดีเผื่อจะได้ข้อมูลเพิ่มเติม
เขาเข้าโรงพยาบาลนี่
เขาไปเข้าโรงพยาบาลเหรอครับผม
เออเขาอยู่นี่เนี่ยเขานั่งอยู่เนี่ยทำไมอ่ะ
ไปลงคือ
ใครชอบไปหาแม่
ลูกสาว ลูกสาวเขาอยู่ที่โคราชตอนเนี้ย
เออ
เขาตามหา
ไปโรงพยาบาลต้องถามพวกตรงเนี้ยพวกตรงนี้เขานั่งอยู่ตรงเนี้ย
เหรอครับ
ทางวัดเข้าไปโรงพยาบาลไง เออเนี่ยเขานั่งอยู่
ทางวัดเขาไปโรงพยาบาลเหรอ
เออทางเนี่ยเขาเอาไปโรงพยาบาลอะไรผมไม่รู้นะเขาเป็นเบาหวานอยู่ไม่ได้เหรอ
ใช่ใช่ใช่
เออเออ
อ๋อ
ต้องถามพวกเนี้ยพวกตรงเนี้ยเขานั่งอยู่กับพวกเนี้ยเขาหน้าเป็นคนน่าสงสารเลยอ่ะ
เหรอ
ผมยังเห็นโอ้โหอะไรวะเขาไปนอนอยู่ตรงเนี้ยเขามานอนดิ้นอยู่เนี้ยทุกวันอ่ะ
อ๋อ เหรอ
ไปเกิดเบาหวานขึ้นมันเคยเขาประธานชุมชนเนี่ยเขาเลยโทรไปเอาไปหาหมอเนี่ย
อันนี้เขาคุยรู้เรื่องอยู่ใช่ไหม
เออรู้เรื่องเขารู้เรื่องเนี่ยถามเนี่ยถามป้าคนเนี้ย
อ๋อเหรอ โอเค ได้ขอบคุณนะครับ
แค่นั้นโอเคเนี่ย
เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจ ข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอนุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า